ค่ะ ดีใจจริงๆ ตามภาษาคนรักแมว คนที่มีแมว เดินมาเจอแคทนิปดูสิเนี่ย ไม่เก็บไม่ได้ ต้องเก็บ ไม่มีใครเป็นเจ้าของค่ะ มันอยู่ที่ขอบถนน ตรงข้าง ข้างตึก มันมีเงา มีเงามาในนี้ ยิ่งเก็บยิ่งแตก มันต้องพาแมวมาหาหมอไงคะ แล้วก็จะกลับ พอจะกลับแล้วเดินมาเห็นแคทนิปโอ้ดีใจมาก นี่ มันหักไม่ได้ด้วย โอ้โห เฮ้ย มันหักไม่ได้ เดี๋ยววัน เดี๋ยวสักอีกกี่ชั่วโมง ต้องมารับแมวกลับบ้าน จะหยิบกรรไกรมาด้วย จะต้องไม่ลืม แล้วก็มาตัด มาตัดกิ่ง เขาก็จะได้แตกออกมาให้เก็บอีก อืม มันไม่มีใครเก็บค่ะอ๋อ เยอะเลย เจอแล้วดีใจดีใจ ที่เขาทำแบบใบแห้งขายเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆนะ มันไม่ใช่ เมืองเนี้ย คนชอบกดแตรก็กดกด กดแตรที่ถนนนะคะ โอ้ ข้างกำแพงยังมาเกิดเลย เม็ดหล่นไปที่ไหน ก็ไปงอกต้นใหม่ที่นั่น เอ้ย ดึงแบบนี้ ไหนดึงสิ เนี่ย ดึงจะง่ายกว่า ฮะ ง่ายกว่า ดึง นั่นไง ง่ายง่าย โอ้โห เมื่อวานนี้อยู่ๆคลิปมันตัดไปก็นึกว่าหน่วยความจำมันเต็ม พอเอามาถึงบ้านเนี่ย แมวเขาจะจะได้กลิ่นนะคะ นี่ ดูเจ้าสองตัวเนี่ย หยิบถุงนี้ไปวางไปซ่อนแล้วนะ เพราะว่ามันจะบางตัวพอเขากินแล้วอ้วก ที่สังเกตมาแคทนิปหรือใบหญ้าแมวของเมืองฝรั่งเนี่ย แห้งๆ จะกลิ่นจะแรงกว่านะคะ มาอีกแล้ว นี่ <laughs> เจ้าเผือก เจ้าเผือก ที่มันเป็นแห้งๆ แล้วก็ แห้งๆ แต่ไม่ไม่อยู่เป็นแบบเป็นใบๆนะ เหมือนกับพอมันแห้งแล้วเขาก็ขยำขยำให้มันแหลกละเอียดหน่อยนึงค่ะ เวลาพาแมวไปหาหมอเนี่ย เขาจะเอาผงของใบแคทนิปเนี่ยค่ะ โรยล่อแมว แล้วเขาก็จะให้กลับมาบ้านด้วย ถ้าแมวไม่กินข้าวเขาก็แนะนำให้โรยผงแคทนิปเนี่ย ลงไปในอาหารของแมวหน่อยนึง แล้วดูเจ้านี่ดูดูนี่แหละค่ะ นั่น เป็นยังไงเผือก ชอบไหม แค่ได้กลิ่นบางตัวก็คึกนะ <laughs> นี่ นี่ ชอบไหมเผือก ชอบไหมขอบคุณท่านผู้ชมมาก ๆ นะคะ แคทนิปหรือหญ้าแมวของเมืองหนาว กับหญ้าแมวที่บ้านเรามันไม่เหมือนกันนะคะ ใบก็ไม่เหมือน กลิ่นก็ไม่เหมือน ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ